พอได้รับเลือกแล้วทั้งคู่กดดันไหมคะ
จริงๆถ้าเชลนะคะ ตอนแรกอะเชลตอนที่คุยเสร็จอะค่ะยังไม่กดดันเลย เพราะว่าบอสค่อนข้างแบบ บอกเชลว่าให้เชลแบบสบายๆเป็นตัวของตัวเองได้เลย แต่ว่าพอหลังจากที่เราเริ่มมีข่าวไปอะค่ะ พอเริ่มเริ่มกดดันละ
มีดราม่า
ด้วยด้วยความที่แบบมามีสายสะพายไทยแลนด์ด้วยล่ะค่ะ แล้วเราก็เพิ่งได้เข้ามาสู่วงการนางงามค่ะเชลอาจจะไม่รู้ว่าความกดดันตรงนี้มันมากน้อยแค่ไหน แต่ตอนนี้ค่ะก็กำลังเรียนรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ ก็นางงามมือใหม่ค่ะ แต่บอกเลยว่า performance ไม่ใหม่ค่ะ
ยังกดดันอยู่ไหมเชียวเพราะก่อนหน้านี้เรามีดราม่าเกิดขึ้นมา เรื่องการแบบว่าเราไม่ตรง taste กับเวทีบ้าง
แม่แม่แม่ลองดูใหม่ คือตอนแกรนด์ไทยอะอาจจะพอกตัวขาวไปนิดนึงนะคะ
เออ
แต่ว่าเออเป็นซูปราเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า taste ของคนมงแต่ละปีของซูปราค่ะเท่าที่เชลดูคือเขาไม่ได้มี taste ตายตัวค่ะ แล้วก็เชลรู้สึกว่าเออแต่ละปีเขามีจุดที่มันแตกต่างกัน ซึ่งเราก็ต้องไปดูว่าอย่างปีเนี้ยเราจะตรงโจทย์ตอบโจทย์เขาไหมด้วยค่ะ เชลก็จริงๆไม่ได้ซีเรียสกับว่าตรง taste ไม่ตรง taste นะคะ จริงๆเครียดกับกับการที่ว่าอยาก